สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ น้องอรุณารายงานตัวค่ะ ตอนนี้น้องอรุณาก็อยู่ที่ เต็นท์รถ Ying Charoensap Auto car ของเรานะคะ ที่สาขาที่อยู่ปทุมนะคะ อยู่ตัวเมืองปทุมอยู่บ้านกลางนะคะ ตัวเมืองปทุมเลยนะคะ อยู่แยกเทคโนนะคะ ทางพูนทรัพย์นะคะ แถวพูนทรัพย์ค่ะพี่น้องค่ะ แถวเขาขายอะไรเยอะๆค่ะ <laughs> ขายเครื่องเสียงหลายๆค่ะ แม่นโลดค่ะ อยู่ตรงไฟแดงนี่แหละค่ะไกลๆเลยนะคะบ่ไกลนะคะ มาทักทายพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้เงียบเหงานะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ในใจเสมอนะคะ ขอให้พี่ๆนะคะ อย่าลืมกันนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาน้องอรุณาได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใต้อยู่ภาคเหนือภาคกลางนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดูกันอยู่นะคะ <laughs> ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ อยากได้รถตู้ปีไหนนะคะ สอบถามน้องรุณาได้เลย ลูกค้าขอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนเราหาให้ได้หมดนะคะ จัดให้ได้ตามใจลูกค้านะคะบ่เคยขัดใจเลยค่ะพี่น้องค่ะขอให้บอกค่ะ <laughs> ใจดีค่ะหน้าตาบ่ดีก็อย่านะคะ ใจดีไว้ก่อนค่ะ <laughs> บ่ซื้อกับบ่หายค่ะ ขอให้มาทักทายกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็ เปิดทางแล้วนะคะ ไปไสมาไสได้แล้วนะคะ ก็แวะมาเบิ่งชมรถตู้ได้เลยนะคะวันนี้วันเสาร์ก็บ่ได้เงียบเหงาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ปล่อยรถไปคันหนึ่งนะคะ คุณแม่แก้วใสจากราชบุรีนะคะ ก็มีจัดไฟแนนซ์อีกเคสนะคะ โอ้วันนี้ก็บรรยากาศดีค่ะ มีฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยมาทักทายพี่ๆนะคะ ช่องทาง YouTube ของน้องอรุณานะคะ ว่าคิดถึงนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ พี่ๆนะคะ วันนี้วันดีนะคะ คุณแม่สร้อยนะคะ จากราชบุรีนะคะ มารับ นางเอกของเราไปแล้วนะคะ นี่ จัดวันเดียวผ่านเลยนะคะ เครดิตมาก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก กลับราชบุรีแล้วนะคะ ไปเลยเดินทางปลอดภัย คุณแม่ทำโรงงาน ธูปนะคะ ไปเลยค่ะถอยเลยค่ะ ไปแล้ว สวยงามมากเลย อย่างรอเลยค่ะ เอานะคะ เหลืออีกหลายคันนะคะพี่ๆนะคะสนใจแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ